ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardZ ครับดัง วานลัมครับใกล้สลัดเจ็บพร้อมกลับมาแย่งมือหนึ่งกิเลนแล้วครับ ดัง วานลัมนายทวารของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดใกล้หายเจ็บกลับมาแย่งมือหนึ่งของทีมอีกครั้ง นายทวารทีมชาติเวียดนามครับมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าตั้งแต่ก่อนไทยลีกนัดแรกจนต้องเช็คอาการจนนาทีสุดท้ายและฝืนลงเฝ้าเสาในเกมนัดเปิดไทยลีกที่บุกไปพ่าย BG ปทุมยูไนเต็ด 1-2 ก่อนจะมาเจ็บหนักในเกมที่เปิดบ้านพ่ายให้ทรูแบงคอกยูไนเต็ด 1-2 จนต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บกับทีมแพทย์ของกิเลนผยองและเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้สมพรยศได้ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนใน2นัดหลังครับล่าสุดครับเจ้าตัวอยู่ในการดูแลของแจนิสันทีมแพทย์ของสโมสรซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างกลับมาเริ่มฝึกซ้อมได้มากขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าอีกไม่นานครับจะกลับมาลุ้นแย่งมือหนึ่งจากสมพรยศเมื่อไทยลีกกลับมาลงสนามได้อีกครั้งครับก็เหมือนที่วานลัมได้โพสต์ก่อนหน้านี้ครับว่าตัวเองยังไม่ยอมแพ้นะครับและพร้อมจะแย่งมือหนึ่งกับสมพรยศอย่างแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดมินออสได้นะครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ